คุณกมลเดชชูจิต ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ทางเทคนิคหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะ สวัสดีค่ะพี่โจ
สวัสดีครับคุณนาย
สวัสดีค่ะ แบงค์ไม่แผ่วเลยค่ะพี่วันนี้
ครับก็ยังเป็นกลุ่มนำตลาดอยู่นะอืม
ค่ะ อืมอ่ะก็เรียกว่าแบงค์เนี่ยยังเป็นกลุ่มนำตลาดอยู่ ถ้าเกิดในดูของตัวเซ็ตภาพรวมตลาดยังไงบ้างคะพี่
ตัวเซ็ตเองนะครับก็ ยังถือว่ายังประคองตัวได้อยู่นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ตอนเช้าเนี่ยลงมา test แนวรับพอดีเลยนะประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
หกสิบแปด นะครับตรงเส้นสิบวันพอดี
อืม
นะตรงนี้นะเส้นสีเขียวตรงนี้
อืม
ก็ยังถือว่า ยัง ยังยังอยู่ใน ช่วงของการคาดหวังในเรื่องของการ rebound ได้อยู่นะเพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม
volume เนี่ยมันน้อยไปนิดหนึ่งตอนนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน
อืม
ยังค่อนข้างน้อยอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการ rebound ขึ้นไปมันอาจจะยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่มันยังเป็น รายกลุ่มรายตัวนะก็อย่างที่เห็นเห็นกันว่ามันวันนี้มันเป็นกลุ่มแบงค์ที่ประคองนะ หุ้นกลุ่มอื่นๆก็ไม่ไม่ไม่ได้
ค่ะ
perform เท่าไหร่ก็คงจะเป็น รายตัวที่เข้ามามากกว่า
อืมนะอันนี้ก็เรียกว่าตัวการ rebound รอบนี้อาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ถูกไหมคะพี่
ครับมันก็อาจจะต้องเป็นลักษณะของการ selective รายตัวไปครับแล้วก็ถ้าใคร ถ้าใครจะเล่นอิงกลุ่มก็คงต้องต้องอยู่ในกลุ่มแบงก์ก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าใครจะเล่นเก็งกำไร
ค่ะ
trading เนี่ยมันมันก็คงจะต้องเป็นภาพนั้นก่อนนะเพราะว่า
ค่ะ
volume มันไม่ได้มามันไม่ได้มาเหมือนในช่วง
อืม
ที่มีการแรลลี่กันขึ้นมาแรงๆนะที่
ค่ะ
volume มันค่อยๆขยับขึ้นมา แต่ตอนนี้มัน
อืม
volume น้อยมากเลยติดถ้าจะติด พื้นละตอนนี้
ค่ะ น้อยน้อยจริงๆนะ volume ตอนนี้นะก็พลังไม่มา มันเลยไม่ไม่รู้จะไปยังไงกันนั่นแหละนะคะ ถ้าเกิดมาดูในส่วนของตัว ที เอฟ อี ซี บ้างล่ะคะพี่เทคนิคในการดู ที เอฟ อี ซี ตอนนี้ดูยังไงบ้างคะ กรอบเป็นอย่างไรอืม
ครับอันนี้ก็เป็นกรอบเดิมจากเมื่อช่วงเช้าเลยนะที่มองว่าแถวแปดร้อยสามสิบห้าเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นจุดที่ต้องพยายามรักษาฐานเอาไว้ตรงนี้นะครับหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยแปดร้อยสามสิบตรงนี้เส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ห้ามหลุดลงไปนะก็คือใครที่วางแผนลองมาก็จะใช้ตัวแปดร้อยสามสิบเป็นจุด
ค่ะ
stop ได้ ก็ยังเป็นลักษณะของการ hold position ฝั่ง long ไว้อยู่นะเพราะจริงๆก็ยังไม่ได้ เอ่อยังไม่ได้เสียไปนะนะแล้วก็แนวต้านที่เป็นเป้าของการขายระยะสั้นก็แล้วกันก็ยังอยู่ที่โซนแปดร้อยสี่สิบ
อืม ค่ะ
ห้าอยู่ประมาณ
ที พี แปดร้อยสี่สิบห้า พี่โจตัว ที เอฟ อี ซี มันดู ขยับแบบไม่ค่อยเหวี่ยงเลยแบบนี้ เอ่อ ใครที่เป็นสายเทรดนี่ ช่วงนี้ดูเหมือนจะมันมันดูยากกว่าปกติถูกไหมคะพี่
คือมันก็เหมือนกับว่ามันมันมันค่อนข้างเปลี่ยนเปลี่ยนได้ตลอดเหมือนกันเพียงแต่ว่า
<laughs> ค่ะ
เพียงแต่ว่าตัวของ สัญญาณที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันยกโลให้เราเห็นพอยกโลให้เราเห็นเนี่ย
อืม
เอ่อมันก็สามารถที่จะคาดหวังฝั่งบวกได้มากกว่า เพียงแต่ว่ามันจะผ่านหรือเปล่าเนี่ยมันก็คงต้องดูทีละ
ค่ะ
step ไปอย่างเช่นว่าสมมติว่าเรา
อืม
hold position ฝั่ง long เอาไว้หลังจากที่ สมมุติว่าเกิด สมมติว่า เรียกว่าแม่นจัดเลยนะ เรียกว่า ตรงนี้เลยคมๆตรงนี้เลยสมมติว่าซื้อตรงนี้เลยนะก็คือจุดที่มันจุดพลุขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เอ็ม เอ ซี ดี มันตัดขึ้นมาด้วยนะตรงนะตรงนี้
อืม
ตอนที่มัน ตัวเส้นห้าสิบวันมันกลับมาเบรกได้อีกรอบหนึ่ง อ่ะเส้นห้าสิบในรายชั่วโมงนะนะกลับมาเบรกได้นะแล้วก็
อืม
ตัวของ มันมันมันจุดพลุขึ้นมาแล้ว hold position ฝั่ง long ไว้เนี่ยก็อาจจะต้องอาจจะเป็นลักษณะของการโฮไว้เพื่อไปรอขายด้านบน นะแถวนี้
อืม
นะแล้วถ้ามันผ่านแล้วค่อยว่ากันอะไรประมาณนั้นมากกว่านะ
ค่ะ อืม อืม อ่ะ นี่ก็ลองติดตามดูกันนะ ในส่วนของตัวแผนทางเทคนิคทาง ที เฟก ที เฟก ช่วงนี้อาจจะแบบ เหงาๆว่างๆก็เดี๋ยวพักก่อนก็ได้นะ ใครที่เป็นสาย ที เฟก ช่วงนี้นะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของตัว เอ่อ ตัว ตัว ตัวหุ้นกันนิดนึงค่ะพี่ ตอนนี้พี่โจตัว บี บี แอล อย่างเงี้ยค่ะ บี บี แอล พี่โจมีมุมมองยังไงต่อดีคะ
ก็ยังถ้าตัวนี้ปิดสวยๆแบบนี้ก็คิดว่าหนึ่งร้อยหกสิบสามมันก็น่าจะไม่ยากนะ เพราะว่ามันมันก็คือ
อืม
ไฮที่ต้องพูฟอยู่แล้วว่า สุดท้ายแล้วตีขึ้นไปชนแล้วเนี่ยเบรกไหมคือถ้าไม่เบรกก็อาจจะมีย่อได้ นะแต่ว่าตัวเครื่องมือมันมันค่อนข้างมา
ค่ะ
support อยู่แล้วนะ คือมัน
อืม
มันตัดขึ้นหมดเลยทั้ง indicator ทุกตัวนะรวมถึง
อืม
volume ก็ขยับตามมาด้วย เพราะฉะนั้นโมเมนตัมยังดีอยู่
ค่ะ
ครับก็เป็นใครที่มีอยู่ก็อาจจะเป็น
อืม
ลักษณะของการถือ ถือไปต่อนะ
ค่ะ ถ้าอืม
เพราะว่ามันมันค่อนข้างเป็น uptrend
อืม
เนี่ยครับคือถ้าคือบางคนก็อาจจะอาจจะใช้ pattern อาจจะมองเป็น cup and handle ก็ได้ถ้าเบรกตรงนี้ก็อาจจะ มีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้อีกช่วงนึง ครับแต่ก็
อืม
ตรงนี้หนึ่งร้อยหกสิบสามก็เป็นจุดวัดว่าจะผ่านไหม
ค่ะ อันนี้ใครที่ยังมีอยู่ก็คือยังสามารถถือยังโฮกันต่อได้ถูกไหมคะ
ก็ยังถือถือถือโฮต่อได้อยู่ครับ
ค่ะ ถ้าเกิดคนยังไม่มี
เพราะว่าตลาดเองก็ยังไม่ได้เสีย sentiment ไป
อ่า ถ้า ถ้าคนยังไม่มีของล่ะคะพี่แนะนำอย่างไรดีคะพี่โจ
ก็คงต้องเป็นจังหวะย่อย่อซื้อครับย่อซื้อนะเพราะว่าตรงนี้มันใกล้แนวต้านมากถ้าสมมติเราเกิดซื้อตรงนี้แล้วเกิดมันไม่ผ่านแล้วเกิดมันย่อลงมาเนี่ยเราแล้วเกิดมันหลุดลงไปเนี่ยเราก็จะวางแผนลำบากนะแต่ถ้าเราซื้อ
อืม ค่ะ
ใกล้เส้นค่าเฉลี่ยหน่อยนึงนะฮะ
ค่ะ
อ่า
แถวแถว
ตรงนี้มันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแหละแต่คือถ้ามันมันไม่ได้จริงๆก็ขยับขึ้นมาอีกสักช่องสองช่องอะไรเงี้ย
ร้อย ค่ะ
มันก็เอ่อมันยังพอตั้งตั้ง stop ไม่ลึกได้นะ stop ก็อาจจะใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า ไว้ได้ นะตรงเนี้ยมันก็ คือมันก็ล่ามันมีส่วนต่างตรง หนึ่งร้อยหกสิบสาม อยู่นะคือถ้าซื้อสมมติว่า
ค่ะ
ซื้ออ่ะสมมติซื้อหนึ่งร้อยหกสิบนะขายหนึ่งร้อยหกสิบสามก็ยังมีส่วนต่างสามบาท นะรอลุ้น
อืม
สามารถลุ้นถือไปต่อก็ได้หรือว่าถ้ามันไม่ผ่านจริงเราก็ยังขายกำไรล็อก profit ไว้ก่อนได้นะโดยที่ stop เนี่ยอาจจะไม่ลึกมาก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า
ค่ะ
อะไรประมาณ
โอเค อ่ะ BBL นะ ยังตัวนี้ยังคงสามารถโฮต่อ แล้วก็ใครที่กำลังรอหาจุดรับนะคะ ตามแนวของทาง เอ่อ พี่โจได้เลยนะคะ โอเค พี่โจมีตัวไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะ จากตัว BBL
มีพอที่มีอีกตัวหนึ่งน่าสนใจเหมือนกันนะพอดีเห็นช่วงบ่ายมาเนี่ย เริ่มเห็นมันสูงขึ้นมานิดนึงนะตัว
อ่าอัปเดต RCL
หุ้นเรือนะ RCL นะ ไม่ได้พูดถึงนานมากนะความจริงเป็นจน
มันนิ่ง มันนิ่งมันนานมากจนเราไม่รู้จะพูดอะไรกับมันเลยค่ะพี่
แต่ว่ามันมีสัญญาณเข้ามาคือมัน break trend ขึ้นมานะมันเบรกเส้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นเลย
ค่ะ
ครับเอ็ม
อืม
เอ ซี ดี เนี่ยตัดศูนย์วันแรกนะ volume เริ่มเข้า แบบนี้มันเริ่มมันมันเริ่มสร้าง โมเมนตัมให้กับราคาหุ้น
ค่ะ
นะซึ่ง ถ้าที่ไปดูละถ้าที่ไปดูว่ามันจะมีประเด็นอะไรที่เป็นประเด็นบวกก็มัน อาจจะมีเรื่องของตัว freight นะ container index เนี่ยในฝั่งเอเชียเนี่ย
อืม
ซึ่งเขาจะมีธุรกิจในฝั่งนี้เยอะ นะถ้าเทียบ เรียกได้ว่าสอง สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มันขึ้นมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะถ้านับจากวันล่าสุดคือวันที่สามสิบเนี่ย
ค่ะ
คือตอนนี้วันที่หนึ่งคือตัวเลขพวก เอ่อ container index เนี่ยมันจะชอบอัปเดตสองอาทิตย์ทีหนึ่งอาทิตย์ทีอะไรประมาณนี้มันจะไม่ได้มีทุกวัน
อืม
แต่ต้องที่ดูล่าสุดเนี่ยมันขึ้นมาประมาณสัก
ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์ นะก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้นะที่มันเริ่มขยับขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ โอเค
ตรงนี้ยี่
อุ้ยขยับ
สิบเจ็ดจุดห้าเนี่ยเป็นแนวต้านอยู่ คือถ้าผ่านได้เนี่ยเชื่อว่า ตรงนี้น่าจะไม่ยากยี่สิบเก้า สามสิบ แต่ตรงนี้ตรงนี้อาจจะเป็นด่านแรกก่อน ยี่สิบเจ็ดจุดห้า
ยี่สิบเก้าสามสิบ นะคะ จุดที่ห้ามหลุดคืออยู่ตรงไหนคะพี่
จริงๆถ้าหลุดก็คือตรงฐานเนี่ยฮะ
โลเก่านะ
ส่วนนี้ อ่าโหลดเอาตรง
เท่าไหร่เอ่ย
ตรงนี้น่าจะประมาณสัก ยี่สิบห้าจุดห้าฮะ
ห้าจุดห้า นะคะ อ่า
ส่วนแนวรับเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณสัก ยี่สิบหก ยี่สิบห้าประมาณนี้
ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ก็คือสามารถรอย่ออีกนิดนึงก่อนได้เนอะพี่เนอะ เพราะว่าสองวันนี้มันร้อน มันร้อนแรงเหลือเกิน เหมือนเรือ เรือกลไฟนิดหนึ่งนะคะ เออ อาจจะรอย่อนิดนึงได้สำหรับ RCL นะคะ เป็นสองตัวนะคะพี่ถูกไหมคะ
ผม
โอเคค่ะพี่โจขอบคุณมากเลยนะคะพี่โจ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันพี่โจ
ครับ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่โจ อ่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ พี่นักวิ